ลงพื้นที่เมื่อมีการวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในชั้นสูงสุดของชั้นก็คือชั้นปหก
วันที่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดอกเตอร์สุรศักดิ์อินศรีไกร
เมื่อก่อนก็จะ
เลขาธิการกศน.
วัดในระบบการออกแบบการจัดการเรียนการสอนที่ดี
เป็นประธานเปิดโครงการ การประชุมเชิงปฏิบัติการสร้างเครื่องมือวัดผลและประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน
มีกระบวนการเรียนการสอนที่ดี แต่ถ้าเรามีการวัดและประเมินผลที่ไม่ดี
หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ผลผลิตที่ออกมามันก็จะไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการถูกไหมครับ ที่เห็นเป็นประจักษ์
ระหว่างวันที่สิบหกถึงสิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เพราะทุกอย่างครับเหมือนเราประเมินผลในวิชาเราประเมินผลมันออกมาเป็นแบบนี้
พร้อมทั้งได้มอบนโยบายและจุดเน้น
ว่ามันคือใช่
ให้บรรลุเป้าหมายในการขับเคลื่อนงานกศน.
กับสิ่งที่เราประเมินในการจัดการเรียน
ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
มัน
ในการทำงานของกศน.ว่า กศน.เพื่อประชาชน ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพ ซึ่งได้เน้นย้ำทุกส่วนว่าต้องทำงานเชื่อมโยงกัน สอดคล้องรับกันและเข้าใจเป้าหมายที่ชัดเจน ว่ามีทิศทางอย่างไร เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ให้สามารถขับเคลื่อนได้จนประสบความสำเร็จ รวมถึงกล่าวให้กำลังใจในการปฏิบัติงาน แก่ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.
เพราะฉะนั้นความหลากหลายของการวัดผลประเมินผลมันมีมากมาย
จังหวัดชัยภูมิ
อาชีพในการทำงาน
วันที่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ในการดำรงตำแหน่งใน การอยู่กับกศนนะครับเพราะเราต้องทำงานตามอย่างที่ผมพูดไว้ตลอดเวลานะครับใน
ดอกเตอร์สุรศักดิ์ อินศรีไกร เลขาธิการกศน. ได้เยี่ยมชมกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนผู้สูงวัย
ครับใน
การส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพ การส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่ และนิทรรศการโครงงานวิทยาศาสตร์ โดยมีดร.จรุนศักดิ์พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสถานศึกษา กลุ่มโซนจตุพัฒน์ได้แก่ นางจิตมาศฉัตรวิชัย ผู้อำนวยการกศน.อำเภอจตุรัส นางสาววิชุดาศรีกริน ผู้อำนวยการกศน.บำเหน็จนรงค์ นางพนิดาพลธรรม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเทพสถิต รวมถึงคณะข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและประชาชน ให้การต้อนรับ ณ กศน.ตำบลละหาร อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ
เราได้มาสุขภาพจิตจะได้ดีเนาะ